ดูได้ว่ากอกอไผ่ทำนี่เสียงจะดังเข้าไหม ฟังฟังอ้าว โอ้ย โอ้ยครับกอไผ่ทิ้งขวาตรง สุไลมานสุดครับแต่ลุกขึ้นมายังสู้ได้ครับนับแปดยกหนึ่ง กล่อมลงไหม อ่าโดนไปอีกครับ สุไลมานจับเกาะเลยครับ มาช่วงปลายยกหนึ่ง จะเอาตัวเองรอดไหมสุไลมาน เหลืออีกสิบวิ สุไลมานก็ชกแบบประคองครับ หมดยกหนึ่งครับ